นี่ เอาเนาะ รีบดูกล้องเลย วันนี้เราไปไหนเมื่อกี้
ไปซื้อขนม
ซื้อขนม บอกอุมมีก่อนว่า พวกเราไปซื้อขนมกับของเล่นมาใช่ไหม
ใช่
มีอะไรบ้าง เอาบอกอุมมีก่อน
ของเล่นฉีดยา
โอ้ เข็มฉีดยาช็อกโกแลต นี่ของอันนี้ หนึ่ง
แกะตรงนี้ แกะหัว
อันนี้สปอนเซอร์ เอาไว้กินหลังจากทำงานเสร็จต่อเดียวใช่ไหม อาบีจะทำงานต่อเดียว
ของ
ทำงาน ใช่ ทำงานเสร็จแล้วก็ค่อยกินอันนี้ของอาบี แล้วก็อะไรอีกในของดา มีกี่อันของดา
ได้สอง
นี่อะไรนี่
ไม่รู้
นี่อะไรนี่
ทาโร่
ทาโร่ ของใครอันนี้
ของดา
ของ Huda ในของอันนี้มีกี่อัน อาบีแกะ
แกะตาแก้ว
ได้แล้ว
กินแล้วนะ คือมันบิดไม่ได้ แข็ง
ดูสิ ดูสิ ของอันนี้ เอาฉีดอุมมีก่อน เดี๋ยวฉีดอุมมีก่อน นู่นฉีดอุมมีนะ ฉีดในกล้อง ฉีดอุมมีเลย ฉีดอุมมีเลย
ฉีดไม่ออก
มันต้องแกะนี่ก่อนนะนี่ ต้องแกะหัวก่อนนี่ หัวมันจะมีหัว
แกะแล้ว
เอาทำไมนี่ เห็นไหมนี่ เข็มฉีดยาช็อกโกแลต
บีบไม่ได้อะ
อันนี้ แกะอย่างนี้ แล้วก็ฉีด แล้วก็
นี่ออกแล้ว
นั่นแหละ
แรง
โอเค เอามา มีทำไม มีทำไมนี่ นี่ มันจะออกใช่ไหมนี่ คอยดูนะ นี่ต้องถอยหลังก่อนแล้วนะ นี่ ถอยหลังอย่างนี้ ถอยหลังปุ๊บ ดึงมาก่อน
ไม่ถอยหลัง
ดึงแล้วก็
มันได้
เห็นไหม มันจะออกมาเห็นไหม มันจะออกมาอย่างนี้ใช่ไหม เราก็กินได้เลยทีนี้ นั่นแหละ ถอยหลังก่อนเลย เออ นั่นแหละ ได้ไหม มา มีทำไม มีทำ อย่างนี้ เห็นไหมเนี่ย แล้วก็ดันไป เหมือนกับเข็มฉีดยา นี่ กินเลย
ของเราไม่ต้องดันไปด้านหลัง
เห็นไหม ถอยหลังก่อน ดัน เออ เห็นไหม เอา ได้ไหม มีได้ไหม เอา กิน โอเค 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 เอามา
ไม่ต้อง
เอา กินเลย
แกะไป เอาไป เอาไปปุ๊บ
เอาไปปุ๊บ เออ เอา อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหมดา
อร่อย
อร่อย อันนี้ลูกบอลให้บีสักอันนะ ลูกบอลนี่นะ ไม่ให้ล่ะ อันนี้ของใครนี่ ทาโร่ ทาโร่ของ Huda ทาโร่ม้วนใช่ไหม Huda นี่ โรลยาว 2 เมตร ทาโร่โรลยาว 2 เมตร